ก่อนที่ท่านจะไปฟังดวงของท่านนะครับ ใครที่สนใจที่จะเสริมดวงชะตาชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงินความรักนะครับ อาจารย์ผู้ครับจะมีแผ่นมงคลชะตาชีวิตครับ ซึ่งบรรจุเรื่องของดวงของท่านนะครับ วันเดือนปีเวลาเกิดของท่านนะครับ ให้เทวดาคุ้มครองดวงของท่านนะครับ นอกจากนั้นแล้วแผ่นมงคลชะตาชีวิตนะครับ ยังมีตำแหน่งดาวที่เป็นตำแหน่งดีในหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของเกษตราธิบดี มหาจักรมหาอุดราชาโชค เพื่อเสริมดวงของท่านนะครับ ใครที่สนใจที่จะเขียนแผ่นมงคลชะตาชีวิตนะครับ สามารถที่จะสอบถามได้ที่ ไลน์ แอส ไอ horomaster นะครับ เพียงแผ่นละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ สวัสดีครับ คนเกิดลัคนาราศีตุลนะครับ ประจำช่วงเดือนกันยายนนะครับ ปีพศสองห้าหกสี่นะครับ คนที่เกิดลัคนาราศีตุลนะครับ โดยจังหวะแล้วเนี่ยนะฮะ ดาวประจำตัวของคนนั้นคือดาวศุกร์นะครับ ซึ่งในพื้นฐานดวงในขณะนี้เนี่ย ภาษาหมอดูเขาเรียกตนุวินาศนะฮะ ชื่อมาอาจจะฟังไม่พอนะ ตนุคือตัวตนนะฮะ วินาศแปลว่าสิ่งซ่อนเร้นนะฮะ ไม่เปิดเผยนะครับ ซึ่งเมื่อดาวประจำตัวของคุณนั้นเนี่ยนะ โคจรอยู่ในภพวินาศเนี่ยนะ แปลว่าช่วงนี้เนี่ยทำอะไรนั้นออกหน้าออกตาไม่ค่อยที่จะโอเคนะครับ การดูนะคนที่เขาทำไปก่อนนะว่าเขาดีหรือเขาแย่เนี่ยนะฮะในช่วงนี้มันน่าจะโอเคมากกว่า ดวงเนี้ยมันไม่เป็นอารมณ์แบบว่าอาจารย์ผมดิฉันอยากจะเป็นนะหัวหมูทะลวงควันนะอาจจะไปแบบว่าสมัครใจไปลบทับจับศึกไปข้างหน้าปุ๊บเนี่ยมันอาจจะมีข้อผิดพลาดได้นะฮะเพราะฉะนั้นอาจารย์แนะนำว่าในช่วงปัจจุบันนี้เนี่ยนะฮะในหลักโหราศาสตร์เนี่ยนะเป็นผู้ตามบางทีก็ไม่ผิดนะฮะให้คนที่เขาแบบว่านะมีความสามารถมากกว่าเราในช่วงนี้ หรือเขากล้ามากกว่าเรานะมากกว่าเราเยอะๆเนี่ยนะไปลุยไปก่อนนะแล้วเราค่อยดำเนินรอยตามไปนะอาจารย์มองว่าเป็นมุมที่โอเคนะฮะมากกว่ากันนะฮะตรงจุดนี้ครับในพื้นฐานดวงชะตาชิ้นในหลักโหราศาสตร์แล้วนะฮะใครนะครับผมที่จะชักชวนนะฮะทำอะไรนะให้คุณทำอะไรทำนู่นนี่นั่นมาร่วมรวมทุนกันไหมนะร่วมทุนกันไหมเอออย่างเงี้ยดีไหมล่ะไม่ work นะภาษาหมอดูเนี่ยเขาเรียกปัตตนินะปัตตนิเนี่ยแปลว่าดาวคู่ครองหรือคู่สัญญา มันเป็นลาภะแต่มันเป็นลาภะในหลักโหราศาสตร์แบบเปลือกนอกนะเหมือนมันจะดีนะแต่มันไม่ดีนะมันมีมุมของการขัดแย้งในตอนปลายอย่างนี้เป็นต้นอาจารย์เคยเจอนะในดวงของหลายท่านนะดูดวงมาสิบกว่าปีนะฮะมันมีมุมแบบนี้เกิดขึ้นอยู่อ่ะตอนแรกมันจะดีจะดีนะลงทุนลงทุนลงทุนนะไปไปมามาหักกันซะงั้น นะแล้วลงทุนไปแล้วเป็นต้นไม้บ้างนะลงทุนในที่อย่างเงี้ยนะเป็นต้นไม้จะจะคืนนะคุณก็ไปขุดต้นไม้ไปดิแบ่งคนละครึ่งเฮ้ยมันได้เหรออะไรแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นแปลว่าไอ้ภาพรวมเนี่ยตรงจุดนี้เนี่ยในหลักโหราศาสตร์ไทยเนี่ยตรงจุดนี้ต้องระวังไว้นิดนึงไม่งั้นมีมุมที่จะมีปัญหาได้นะครับผมตามนี้เพราะฉะนั้นเคยทำอะไรแบบไหนทำอะไรแบบเดิมๆไปเรื่อยๆอยากขยับขยายนะอาจารย์อยากจะลาออกเริ่มต้นใหม่เฮ้ยรอก่อนมีสิทธิ์ที่จะตกงานนะในช่วงนี้อาจารย์จะมีข่าวคราวเรื่องของการงานเข้ามาไหมช่วงนี้ยังไม่โอเคนะเพราะฉะนั้นทำอะไรแบบเดิมๆนิ่งๆไปจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดนะครับผมตามนี้นะส่วน เรื่องการเงิน ดาวการเงินนะครับคือดาวอังคารภาษาหมอดูเนี่ยเขาเรียกว่ากระดุมพระลาภะแต่เป็นคู่ศัตรูมีโอกาสที่จะมีโชคหรือมีเงินแบบฉับพลันแต่ก็สูญเสียแบบฉับพลันเช่นเดียวกันหรือมีมุมในเรื่องเกี่ยวข้องกับคนนั้นมาวิวาทะนะมีคนมาวุ่นวายในเรื่องเกี่ยวกับการเงินการทองของคุณด้วยก็ได้เช่นอาจารย์โชว์ปุ๊บใบหวยอุ้ยถูกนี่หว่าโอ้โหเนี่ยญาติพี่น้องมาเลยเพื่อนฝูงขอมายืมตังค์เป็นทุกขลาภอย่างนี้เป็นต้นก็ได้เพราะฉะนั้นในหลักโหราศาสตร์ไทยจงไม่เปิดเผยในเรื่องเกี่ยวข้องกับที่มาของรายได้จะเป็นมุมที่ดีและไปไหนต่อไหนไม่ต้องโชว์ status ว่าไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะไม่โอเคนะฮะนี่คือสิ่งที่อาจารย์แนะนำในช่วงปัจจุบันนี้นะครับส่วนเรื่องคู่เหมือนกันดาวการเงินกับดาวตัวแทนคู่ครองมันเป็นดาวดวงเดียวกันคือดาวอังคารนะฮะในหลักโหราศาสตร์เนี่ยดาวอังคารเนี่ยมันไปสัมพันธ์กับดาวพระอาทิตย์นะครับ เป็นคู่ศัตรูกันต่อคนที่เกิดลัคนาราศีตุลในช่วงนี้คุณมีเหตุอะไรทะเลาะจุกจิกนะฮะในเรื่องเกี่ยวข้องกับคู่ครองนะในเรื่องเกี่ยวข้องกับความรักนะฮะในช่วงนี้ได้จากเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง นี่คือความหมายตามนี้นะฮะหรือบางอย่างเนี่ยภาษาหมอดูเนี่ยเขาเรียกตนุวินาศมีเรื่องแล้วคุณไม่ค่อยชอบอธิบายอ่ะนะแล้วมันก็จริงๆมันเป็นเรื่องเล็กๆคราวนี้พอไม่อธิบายปุ๊บมันกลับกลายเป็นอะไรเรื่องใหญ่ได้เพราะฉะนั้นมีอะไรก็ตามทีในช่วงนี้ปุ๊บเนี่ย พยายามอธิบายให้เขาฟังว่ามันมีปัญหาแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะมันจะได้ไม่ต้องมีปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นต่อไปในภายภาคหน้านะครับผมเป็นแบบนี้นะครับเอาละฮะแต่นี่คือส่วนหนึ่งนะฮะของคำพยากรณ์ครับใครที่อยากที่จะรู้ดวงนะเป็นการส่วนตัวกับผมอาจารย์ผู้ก็นัดหมายอาจารย์ผู้ได้ที่ ไลน์ แอท ไซน์ horomaster มีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ